ครับให้กลุ่มละสี่แล้ว กลุ่มละสี่มาบอสมา กันมา
ใส่เบอร์5
เปลี่ยนตัว ขากลับมาขากลับมา
ประจำฤดูกาล ผลงานทั้งสองทีมครับยูเนียนอยู่อันดับที่ 6 ของตารางแข่ง 11 นัดมีอยู่ 14 คะแนน ส่วนเจ้าพิกพิฆาตครับอยู่ลำดับที่ 5 แข่ง 11 มี 15 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแย่งอันดับกันโดยตรงระหว่าง
เฮ้ยน้อง
ได้
ตลอดนะสนใจอะไรต่างๆต่างที่เรานะครับผลงานมันอยู่ที่ตัวเรานะสื่อมันออกไปมันคือตัวเรานะครับดังนั้นทำตัวเองก่อนทีมจะเกิดขึ้นนะครับพี่คิดว่าวันนี้เองทำได้อยู่แล้วนะมั่นใจตัวเองมึงต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูทำได้กูทำได้นะถ้ามึงคิดว่ามึงทำได้มึงจะทำได้เชื่อพี่นะครับขอวันนี้ได้รับชัยชนะนะเต็มที่
ไปวางกับ
100% นะน้องทุกคนนะครับอ่ะ1 2 3
ระยะนี้ก็น่าจะรุนได้ถึงประตู เลือกอย่างไงครับผู้เล่นของยูเนียน วิ่งมาปาด้วยขวา ว่าบอลได้รุนไปนะครับลูกแรกกับบอลพุ่งแรงชนเสาครับลูกนี้เรือกโยนเข้ามาก็ตรงตัวจอตีผู้เล่นของขามสแกแสงครับช่วยกันแยกบอลมาได้ วิ่งขึ้นหน้ามาก็ยังตีผู้เล่นของยูเนียนยูเนียนพยายามจะเดินลงไม่ผ่านชัยชนะ เรือทิ้งด้วยซ้ายกับบอลของตัววีรชัย
ยูเนียน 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 ยาวไปยาวไปเกมฟุตบอลเกมฟุตบอล บอลเคลื่อนต้นไปต้นไป
55ของยูเนียนกับกดซ้ายวิติดกำแพงบอลยังไปเข้าทางผู้เล่นของยูเนียนพยายามจะยิงโดนขามสแกนแสงจีบออกมากับบอลไปอยู่ที่ภูมิน ขวาไป
นะครับ เติ้ล ลงมาล่างเติ้ลลงมาล่างกู ครับ ปื้ม นะเป็นหลักเป็นสี่แหละแต่ว่าเราเติมไปเอาเติ้ลมาลงมาล่างก่อน นะครับกูดันอะไรกูดันใครขึ้นไปบ้างดูดีๆอันนี้เกม ดู ข้างใน นะครับที่จะเล่นตัวใน ไอเหนือ เอาไปเลยไออาร์มเอาไปเลยเป็นสองตัวบนเลย สองตัวบนเลยนะไอบอมมาโยกขวาไอเกมโยกซ้าย ต่อทั้งสอง
ยูเนียน ขวาดักหนักกับของยูเนียนโคราช วิ่งไปกดขวาโอ้ยไม่ผ่านกำแพงแต่บอลก็ยังไปกระดังยูเนียนครับโยกไปตรงนี้ ไม่ โอ้ยแกกันสลัดฟิตก็ได้ดอก โอ้
โอเคโอเคแล้วไม่เป็นไรเหลืออีก 2นัดในบ้านลูก
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ ก็ไม่เปลี่ยน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยี่ยมแล้ว
ลงผลออกมา โอ้แต่ว่าเจอตำแหน่งใหม่ครับของจานโดด ตั้งแต่ไปตีกลองโอ้โหขนาดเหลือ10 คนยังเล่นดีเนาะ